โต้ข่าวลือเนเธอร์แลนด์ไม่ได้แบนเที่ยวบินจากไทยและนอก EU คนไทยยังเข้าเนเธอร์แลนด์ได้อยู่ แต่ย้ำว่าเขาแบนแค่บางประเทศนะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับเรานะ ไม่เกี่ยวกับเรา แต่ว่าไม่ขอ confirm นะ เพราะว่านะวันที่พูดเนี่ยคือ 21 มกราคมเนี่ยฝุ่นยังตลบกันอยู่ ซึ่งเอาหาข้อมูลจนปวดหัว ก็คิดขึ้นมาได้ว่าทำไมเราจึงไม่ถามทางการ มีเว็บทางการให้เช็คทำไมเราจึงไม่เช็ค เราเอาแต่ไปอ่านข่าวอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าข่าวเขาผิด แต่ว่าข่าวเขาหมายถึงทั้งโลก แต่ว่าประเทศของเราเนี่ยเป็นประเทศเสี่ยงโควิดต่ำ ซึ่งทาง EU เขาได้ยกเว้นให้อยู่แล้ว ฉะนั้นมันควรจะแยกส่วนกัน แล้วก็ออฟก็เลยได้ถามทางสถานทูตเนเธอร์แลนด์ประจำประเทศไทยไป นี่คือที่ออฟถามก็คือ คนไทยเนี่ยยังคงเข้าเนเธอร์แลนด์ได้อยู่ไหม และยังคงขอวีซ่าเชงเก้นเพื่อจะเข้าเนเธอร์แลนด์ได้อยู่ไหม แล้วก็วงเล็บ 21 มกราคม เพราะว่าไอ้ข่าวเนี่ยบอกไว้ ครับ อย่างที่บอกไม่ได้บอกเขาผิดนะ แต่ว่าเราต้องแยกส่วนกันนิดนึง ระหว่างทั้งโลกกับประเทศที่เสี่ยงโควิดต่ำอย่างเรา ส่วนสถานทูตเขาก็ตอบมา เขาไม่ได้ตอบตรงๆ แต่ว่าเขาบอกว่าขอให้ไปดูใน2เว็บนี้ ก็คือเว็บทางการทั้งสิ้นเลย เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอแล้วก็เดี๋ยวจะพูดถึงด้วยนะครับ ก็คือเขาไม่ได้บอกเลยว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยคือแบนเที่ยวบินจากไทยอะไรเงี้ยไม่ได้พูดเลยสักนิดเดียว ฉะนั้นตามข่าวลือที่บอกมาว่าแบนเที่ยวบินจากนอก EU รวมถึงไทยด้วยไม่จริง ไม่จริง แต่ออฟไม่ขอ confirm 100% นะ เพราะว่าฝุ่นยังตลบอยู่อย่างที่บอกนะครับ ต้องรอให้ฝุ่นหายตลบแล้วก็เช็คดูอีกทีนึง แต่ว่าจากเว็บทางการตรงนี้ ก็ระบุเลยว่า ไทยแลนด์ยังคงเป็นประเทศที่ได้รับการยกเว้นอยู่ ฉะนั้นถ้าเราเชื่อสถานทูตเนี่ย ก็คือมันก็คือได้ไง ใช่ไหม แล้วก็ขอเว็บสถานทูตนิดนึง อันนี้คือสถานทูตเนเธอร์แลนด์ประจำประเทศไทยนะครับ อันนี้ข่าวสำคัญขนาดนี้ควรจะรีบนะ แต่นี่คือไม่ใช่นะ โพสต์ล่าสุดเลยนะ อยู่ใต้ปักหมุดเนี่ยไม่ใช่นะ เนี่ยไม่เกี่ยวเลยนะ ไม่มีเลย แล้วหลังจากนี้15 มกราแล้วเนี่ยไม่ใช่เลยเนี่ย ที่พูดนี่ 21 มกราแล้ว ก็คือสถานทูตยังไม่ได้ประกาศใดๆทั้งสิ้นเลย ครับ คือเราจะมาโชว์ทุกหลักฐานที่เราหามานะครับ ก็อันนี้เว็บ reopen.europa.eu นะ เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ อันนี้เขาก็ระบุเลยนะว่าประเทศของเรายังยกเว้นอยู่นะ ก็คือตรงนี้นะ ให้เราเข้ามาก็คือเราจิ้มที่รูปแผนที่ตรงนี้นะ แล้วก็จิ้มที่รูปลูกโลกเนี่ยนะ ก็คือหมายถึงประเทศที่3เนี่ย third country เนี่ยนะ แล้วทีนี้เราก็เลื่อนลงมาว่า คือถ้าหาไม่เจอก็ใช้คำสั่งค้นหาแล้วก็พิมพ์ Thailand ไปเลย เนี่ยเลยนะ นี่นะ this requirement อ๋อเดี๋ยวต้องให้ดูก่อนว่า อัปเดต 20 มกรานะครับ ก็คือวันที่มีข่าวต้นตอเนี่ยนะ 20 มกรานะ ฉะนั้นคืออัปเดตที่สุดแล้วอะก็คือบอกว่า landing ban ใช่ไหม ตั้งแต่ 23 มกราเนี่ย ก็คือผู้โดยสารจากประเทศพวกเนี้ย มี United Kingdom South Africa แล้วก็พวกประเทศแถบอเมริกาใต้ทั้งหลายเนี่ย ซึ่งข่าวอ่ะเขาพูดเอาไว้ เขาไม่ได้หมายถึงประเทศไทยเลย ก็คือเที่ยวบินพวกนี้ก็คือถูก suspend ก็คือถูกระงับ คือเขาก็อ้างอิงข่าวนะ 23 มกรานะ แต่ทีนี้มาดูย่อหน้านี้นะ This requirement does not apply to people coming from country outside EU Schengen area that is on the list of country deemed safe by the EU ก็คือไอ้ที่บอกว่าแบนอะไรพวกเนี้ยไม่ได้รวมถึงคนที่เข้ามาจาก ประเทศนอกยุโรปที่อยู่ในรายชื่อประเทศปลอดภัยของทาง EU ก็คือ this mean นี่หมายความว่าผู้คนที่มาจากประเทศพวกนี้รวมทั้ง Thailand ก็คือ are currently not required to present negative test result <laughs> ไม่ต้องตรวจโควิดด้วยซ้ำ หรือ or declaration ไม่ต้องเขียนใบอะไรเลย ก็คือไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณเป็นชาติอะไร เกี่ยวว่าคุณมาจากประเทศพวกนี้มีไทยแลนด์ด้วยนะครับ ฉะนั้นเราก็มาอ่านที่ย่อหน้านี้เลย คือแต่อย่างที่บอกนะเอาไม่ได้confirm เพราะว่ายังฝุ่นตลบอยู่ แต่เพื่อนๆเข้ามาหน้านี้ปุ๊บให้ดูวันที่ว่าเขาอัปเดตสุดวันไหน ซึ่ง 20 มกราคือวันที่มีข่าวพอดี แล้วนี่คือพูดตอนวันที่ 21 มกราแล้ว ก็คือมันถ้ามันจะอัปเดต คือถ้าบอกว่าไอ้ 20 นี่คืออัปเดตก่อนประกาศเนี่ยนะ ฉะนั้นตอนนี้ 21 มกราตอนจะเย็นอยู่แล้วเนี่ยเขาพูดตอน 4 โมงกว่าเนี่ยเขาก็ควรจะเปลี่ยนได้แล้วใช่ไหมแต่นี้คือไม่เปลี่ยนเลยเนี่ยนะ คือก็รอมาจนถึงตอนนี้ถึงได้พูดเนี่ยนะว่ามันชัวร์ไหม ก็คือเขาก็ยังไม่เปลี่ยนนะ ก็คือแสดงว่าชัวร์นี่คือหลักฐานอีกอันนึง แล้วก็หลักฐานที่ 3 นะครับ อันแรกคือสถานทูตไม่ได้ประกาศอะไรเลย อ๋ออันหลักฐานที่ 4 ดิ อันแรกก็คืออีเมลที่ถาม ซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าแบนหรืออะไรเลย อันที่ 2 คือ Facebook สถานทูตไม่ได้ประกาศอะไรเลย อันที่ 3 คือ Reopen EU ก็บอกว่าได้รับการยกเว้นอยู่ อันที่ 4 คือลิงก์นี้ที่สถานทูตให้ทางอีเมลเว็บไซต์ Netherlands and You เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ ตรงหัวข้อนี้นะครับ Traveling to the Netherlands from abroad ก็คือเดินทางไปที่เนเธอร์แลนด์จากนอกประเทศ พอเรากดเข้ามาปุ๊บนี่ ก็หัวข้อนี้นะที่บอกนี่นะเขาก็อ้างอิงถึงว่ามันมีข่าวในวันที่ 20 มกราคมนี้ใช่ไหมก็คือแสดงว่ามันอัปเดตที่สุดแล้วแหละตรงนี้นะ ก็ไอ้คำเตือนนี้ไม่ต้องไปสนใจเพราะว่ามันมีอันนี้ด้วย Safe Country with a low COVID risk ซึ่งเป็นอันเดียวกับที่ทาง สถานทูตท่านให้ลิงก์มาก็คือเนี่ยยาวๆเนี่ย government.nl อะไรยาวๆเนี่ยนะ พอเรากดเข้ามาดูปุ๊บเนี่ย safe country ก็คือประเทศที่ปลอดภัย มีการเสี่ยงโควิดต่ำ คือถ้าเกิดว่าเขาจะไม่ให้เข้าจริงๆอ่ะเขาควรจะเอาหัวข้อนี้ออกไปได้แล้ว safe country ไออันเนี้ยนะเขายังเอาไว้อยู่ทั้งที่มีประกาศว่าวันที่ 20 มันจะมีอะไรเนี่ยที่ชี้เนี่ยนะ ฉะนั้นอันนี้กลับมาหัวข้อ safe country นี้ ก็คือถ้าคุณมาจาก safe country เนี่ยนะ ที่เขาบอกว่าโควิดต่ำเนี่ยนะคุณอาจจะมาเนเธอร์แลนด์ได้ แล้วก็ travel ban ของทาง EU เนี่ยไม่เกี่ยวกับคุณ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวว่าคุณเป็นชาติอะไร แต่เกี่ยวกับว่าคุณมาจากประเทศพวกนี้ แล้วก็ทางใบตรวจโควิดที่เป็น negative ที่ประเทศอื่นๆเขาต้องเอาเนี่ยนะ แต่ว่าถ้าคุณมาจากประเทศที่โควิดต่ำเรียกว่า safe country เนี่ยนะ you ไม่ต้องโชว์ใบตรวจโควิดด้วยซ้ำเนี่ย you do not need to show negative test result when you travel to the Netherlands แล้วก็ safe country ที่เขาพูดถึงอันนี้คือ safe country ของในเครือของเขาเองก่อน ต้องเป็นอันนี้ safe country outside the EU ซึ่งมี Thailand อยู่ในนี้ด้วยนะครับ ยังมีอยู่นะ ยังมีอยู่ เป็นลิงก์ที่สถานทูตให้มาเอง แต่อย่างที่บอกนะไม่ confirm รอให้ฝุ่นหายตลบแล้วก็มาเช็คดูอีกรอบหนึ่ง ก็คือเพื่อนๆเข้ามาดูลิงก์นี้เองได้เลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหม อันนี้ขอ confirm อีกครั้งหนึ่งจากหน้าเดิมนะ traveling to the Netherlands from abroad เข้ามาที่เนเธอร์แลนด์จากนอกประเทศนี่ใช่ไหมพอเราเลื่อนลงมาตรงคำถามนี้นะ What is your situation นี่ I live in a safe country ก็รายชื่อที่บอกไปแล้วนะ a safe country ก็คือตามหัวข้อนี้กดเข้าไปก็เจออันเดิมเมื่อกี้นี้ ถ้าคุณอยู่ในประเทศที่ปลอดภัยนะ ซึ่งรวมประเทศไทยไปด้วย you may travel to the Netherlands คุณเข้าได้ คุณเข้าได้ นี่คือเว็บทางการเองเลยนะครับ ทำไมเราจึงจะไปเชื่อที่อื่นที่ไม่ใช่ทางการล่ะ คืออย่าเชื่อออฟด้วยนะ ก็คือเพื่อนๆเข้ามาดูได้เองในนี้นะครับ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะ อย่างที่บอกเช็คไปเรื่อยๆ เราใกล้จะไปเมื่อไหร่ หรือเราจะขอวีซ่าอามาเช็คดูก่อนมีไหมนะ เขายังพูดอยู่ถึงอยู่ไหม ก็อยู่หน้าเดิมนะครับอ้อมแนะนำสิ่งที่จะต้องเช็คก็คือเนี่ย ยังมีหัวข้อนี้อยู่ไหม Safe Country นะ เสร็จแล้วก็ไอ้ข้างล่างเนี่ยคำถามเนี่ย I live in a safe country เนี่ย เขายังพูดเหมือนเดิมอยู่ไหม ถ้าเกิดเขายังพูดเหมือนเดิมอยู่ก็คือโอเค แล้วก็อีกอันนึงคือ reopen EU ตรงเนี้ยที่ให้ดูไปแล้วเนี่ย จิ้มที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ก่อนนะ หรือเข้าตามลิงก์ของเราก็ได้เราได้กดไว้ให้อยู่แล้ว ก็คือเราเลือกเนเธอร์แลนด์แล้วเราก็กดลูกโลกที่หมายถึงประเทศที่ 3 นี้ให้อยู่แล้ว แล้วก็ดูเลยว่าอัปเดตวันไหน ถ้าอัปเดตล่าสุดอยู่แล้ว ประโยคนี้ยังอยู่ไหม เนี่ยก็คือไอ้ที่บอกว่าแบนเนี่ย landing ban เนี่ยไม่ได้ครอบคลุมถึงเนี่ยมีรายชื่อประเทศไทยอยู่ไหม ประโยคเนี่ย Landing ban เนี่ยไม่ได้ครอบคลุมถึงผู้คนที่มาจากประเทศที่เป็น safe country by the EU เนี่ยซึ่งมีประเทศไทยด้วยเนี่ย ก็คือไม่เอาแม้กระทั่งใบตรวจโควิดด้วยซ้ำเนี่ย คือทั้งทางการเนเธอร์แลนด์เองแล้วก็อันนี้คือก็ทางการของ European Union คือ EU เหมือนกันนะเราควรจะเชื่อพวกนี้มากกว่าคือก็ไม่ได้บอกว่าเว็บข่าวเขาผิดแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มาเช็คทางการแบบเราไง แล้วก็จุดที่3ก็คือ Facebook ของ Embassy of Netherlands in Thailand เนี่ยนะเขาประกาศไหมว่าต่อไปจะไม่ให้ขอวีซ่าแล้วนะต่อไปจะไม่ให้เข้าเนเธอร์แลนด์แล้วนะเขาประกาศไหม เขาก็ไม่ได้ประกาศนะ <laughs> ใช่ไหมถ้าเรื่องสำคัญเขาควรจะประกาศนะเดี๋ยวหลังจากนี้สักวันจันทร์หน้าหรือยังไงก็มาเช็คดูอีกทีหนึ่งประกาศไหมถ้ายังไม่ประกาศแสดงว่าไม่เกี่ยวดิ แล้วก็ต่อมาอันนี้คือข่าวต้นตอนะครับก็ไม่ได้บอกว่าเขาผิดนะเพียงแต่ว่ามันจะคลุมเครือนิดนึงเวลาเราเช็คเอาให้ชัวร์เนี่ยเรื่องสำคัญนะถ้าเกิดไม่ได้สำคัญก็โอเค แต่ถ้าสำคัญว่าจะเข้าหรือไม่ได้หรือยังไงเนี่ยก็ควรจะเช็คกับทางการ แล้วก็จะมีคนกังวลว่าอย่างนี้ขากลับหรือว่าบินมาจากประเทศอื่นอะไรอย่างเงี้ยที่มาต่อเครื่องเนเธอร์แลนด์จะโดนห้ามด้วยไหมห้ามเฉพาะบางที่นะ ก็อย่างตามข่าวนี้จริงๆหัวข้อเขาก็บอกนะซึ่งข่าวลือเขาก็อ้างอิงเว็บนี้เหมือนกันใช่ไหม ก็ย้ำว่าไม่ได้บอกว่าเว็บนี้ผิดแต่ว่ามันคลุมเครือเราต้องแยกส่วนระหว่างทั่วโลกกับ safe country อย่างประเทศไทยนะเขาต้องหมายถึงทั่วโลกอยู่แล้วก็คือเนเธอร์แลนด์เนี่ยแบนเที่ยวบินทุกเที่ยวบินจาก UK แอฟริกาใต้แล้วก็อเมริกาใต้ เขาไม่ได้บอกว่าจากทั่วโลกสักหน่อย หัวข้อเขาก็พูดอยู่ ถ้าหัวข้อบอกว่าแบนทั่วโลกก็ต้องบอกว่าแบน all flight from outside the EU outside Schengen สิใช่ไหมนี่บอกแค่พวกนี้ ออฟขอไม่พูดถึงรายละเอียดในข่าวนี้มากนะครับเพราะจะยิ่งเข้าใจผิดนะฉะนั้นใครที่กลัวว่าตอนต่อเครื่องจะมีปัญหาเนี่ยออฟคิดว่ามันจะมีปัญหาแค่คนที่บินจากอังกฤษมาต่อเครื่องเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็ flight from the United Kingdom นี่ใช่ไหม แล้วก็ที่เหลือก็เป็นอเมริกาใต้ หมดเลยแล้วก็แอฟริกาใต้ก็แค่นั้นเองอะไรเงี้ยฉะนั้นคนที่จะมีปัญหาก็น่าจะจากแค่ อังกฤษเท่านั้นเอง แล้วก็ขอกลับมาหน้านี้อีกทีนึงนะครับกระโดดไปกระโดดมานิดนึงอันนี้เราจะโฟกัสแค่ประโยคนี้ landing ban นี้ใช่ไหมจากวันที่ 23 มกราคมนะผู้โดยสารจากประเทศที่มีการระบาดของโควิดแบบกลายพันธุ์เนี่ยนะก็จะถูกระงับเขาบอกว่าจากประเทศที่ significant spread of select COVID-19 mutation are suspended ก็แค่ประเทศที่มีการกลายพันธุ์ของโควิดฉะนั้นก็คือมีแต่ประเทศพวกนี้ก็คือตามข่าวเมื่อกี้นั่นแหละไม่ได้หมายถึงทุกประเทศทั่วโลกสักหน่อยใช่ไหมก็คือ Landing ban ก็คือห้ามเที่ยวบินจากประเทศพวกนี้มาเข้าเนเธอร์แลนด์เท่านั้นเองนะครับก็ไม่ขอพูดมากนะเดี๋ยวจะยิ่งงงลูกโลกนี้คือกรณีบินจากไทยไปใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าจะบอกว่าบินจากประเทศอื่นๆโดยในยุโรปด้วยกันเองนะเพื่อที่จะมาเข้าหรือมาต่อเนเธอร์แลนด์อย่างเงี้ยนะเรากดรูปเครื่องบิน คือลูกโลกนี้กรณีบินจากไทยแต่รูปเครื่องบินคือกรณีบินจากในยุโรปด้วยกันเองเนี่ยนะฉันจะสามารถบินไปประเทศนี้ได้ไหมก็พูดเหมือนกันกับเมื่อกี้นี้เลย นะก็คือเฉพาะพวกนี้เนี่ยประเทศพวกนี้ชื่อเดิม ก็ออฟขอปิดท้ายด้วย อันนี้อันเดิมที่ออฟพูดไปแล้วสถานการณ์ของคุณ คืออะไร ฉันมาจาก safe country มีรายชื่อไทยแลนด์อยู่ในนี้อยู่ด้วยอยู่แล้วนะฉะนั้นให้เราอย่างที่บอกคือมาเช็คดูหน้านี้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ว่า Safe Country ยังมีชื่อประเทศไทยอยู่ไหมแต่แล้วก็ไอ้คำถามตรงนี้ what is your situation เนี่ยนะฉะนั้นเขาก็บอกอยู่แล้วว่าถ้าคุณอยู่ใน Safe Country เนี่ยคุณเนี่ย you may travel to the Netherlands ก็คุณเข้าได้ไงใช่ไหม แล้วก็ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือถ้าสถานทูตเขายังไม่ประกาศว่าห้ามประเทศไทยเข้าแล้ว VFS ก็ยังให้ขอวีซ่าได้อยู่ซึ่ง VFS อาจจะเป็นตัวรองแต่ว่าตัวหลักก็คือสถานทูตเขาประกาศไหมหรือถ้าเอาให้ชัวร์ก็อีเมลไปถามเขาเลยว่ายังเข้าได้อยู่ไหมคือชัวร์ที่สุดนะครับ จากเพจอื่นๆเราก็ไม่ได้บอกว่าเขาผิดหรือแม้กระทั่งตัวเองที่พูดนี้ก็ไม่ได้ฟันธงเพราะว่าฝุ่นยังตลบอยู่แต่ว่าเมื่อเราไม่ชัวร์อะไรเราควรจะถามสถานทูตจะดีที่สุดเลย นะครับ ครับโอเคก็ อันนี้ที่เรานำมาแชร์กันนะครับ confirm อีกทีหนึ่งว่ายังไม่ confirm <laughs> นะครับยังฝุ่นตลบนะต้องคอยมาเช็คหน้านี้ด้วยตัวเองอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็คงไม่ได้พูดได้บ่อยนะครับก็ขอให้มาเช็คอยู่บ่อยๆว่าตกลงมันยังเหมือนเดิมอยู่ไหมนะครับโอเคก็เดี๋ยวลงลิงก์ทั้งหมดเอาไว้ใต้วิดีโอนะครับก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ